ถอนนะครับอุ้ย อุ้ยไส้สวยนะครับไส้สวยไส้สวยไส้สวยอุ้ย สร้อยนกเขานะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาสายชิงหลิวธรรมชาติทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกับน้าบังนะครับกับหมายบ่อดินเขาแดงนะครับ ซึ่งวันนี้ มีเวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวน้าบังลองมาซูมทุ่นให้เพื่อนๆได้ชมกัน ว่าจะเห็นอาการทุ่นบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าเมื่อกี้ก่อนที่น้าบังจะถ่ายคลิปนะครับก็ได้เห็นอาการทุ่นไปหนึ่งดอกนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายกล้องหลัง เดี๋ยวมาลองถ่ายกันดูนะครับ ว่าจะมีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้างหรือเปล่านะครับ ไป ข้าวยากทางนี้นะครับจุดนี้ ติดต้นไม้ เมื่อกี้น้าบังก็ได้ปลาสร้อยนกเขานะครับสองตัว ไซส์สวยๆหนึ่งตัวแล้วก็อีกตัวนึงไซส์เล็กนะครับ บาย โอเค น่าจะล้ำหน้าไปทางนี้นะครับรอบนี้ ล้ำหน้าไปสักนิดก็ดึงกลับมา โอ้ยไม่ทันเห็นโอ้ยถอนนะครับเมื่อกี้ ไม่ทันเห็น แต่ถอนเร็วแบบนั้นน่าจะเป็น พวกปลาลำปำนะครับ ถอนเร็วมาก ไปกันต่อนะครับ โอเคเห็นล้ำหน้าไปนิดนึง โอ้โห โอ้อยู่ครับ <laughs> นึกว่า ไปซะแล้ว สร้อยนกเขานะครับ ตัวไม่ใหญ่ ตกจึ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 ก โอเคจะได้ ตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่ ก็ใช้ได้อยู่นะครับสร้อยนกเขา ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะครับ ปลาตะเพียนขึ้นข้างๆเข้ามากินเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้โหสองข้อสี่โอ้ หายไปแล้วโอ้ย <laughs> ดิกอะไรขนาดนี้อย่าหลุดนะลูกนะติดนิดเดียว ติดนิดเดียว ปุ๊บลงหายไปเลย ลงหายไปเลย ติดนิดเดียวก็อยู่ โอเค เล็กนะครับ เล็กมาก ชิ้นเหนียวเหนียวนี่แหละ ลองดู อยากจะเล่นดีนัก อืม อืมอยากเล่นดีนักปลาเลยอ๋อ สร้อยนกเขานะครับ เล่นดีนัก อย่าหลุดนะครับกลับมา อู้ เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงอุ้ย เล่นดีนะ สร้อยอุ้ยสร้อยนกเขานะครับเกี่ยวชิ้นอย่างเดียวเข้ามาเล่นปุ๊บโดนเลย ล่องหลังตก ไหลลงไปเม็ดสุดท้าย สร้อยนกเขาแน่นอนเลย อ๋อนะครับเม็ดสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆไม่ได้ชมกล้องหลังนะครับ เม็ดสุดท้าย ได้มาหนึ่งแต้มปิดท้ายรายการไซส์ไม่ใหญ่นะครับเล็กๆ โอเค นี่นะครับ กล้องกล้องบนซูมนะครับอาจจะมองไม่เห็น สร้อยนกเขานะครับ หลังๆโอเค ครับสำหรับ เม็ดสุดท้ายนะครับเมื่อกี้ก็ได้สร้อยนกเขามา อีกหนึ่งแต้มนะครับ พอดี กล้องหลังของน้าบังนะครับมันล็อกไม่ได้ มันตกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เม็ดสุดท้ายได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับมาดูแต้มกันว่าวันนี้ได้กี่แต้ม เดี๋ยวไม่สะดวก ไม่สะดวกขยับนิดนึง ดูนะครับ ประมาณห้าหกแต้มน่าจะได้นะ สร้อยนกเขา กี่แต้มอย่างนี้ ห้าแต้ม ห้าแต้มนะครับหกแต้มกับ เม็ดสุดท้าย มาหมายนี้ก็ช่วงเวลานิดเดียวนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็พอได้ตัว แล้วก็ได้เห็นอาการทุ่นนะครับ ซูมให้เพื่อนๆได้ชมกันแต่ว่า กล้องหลังของน้าบังนะครับมันตัวล็อกมัน เอาไม่อยู่นะครับยึดไม่อยู่กล้องตกไปสองสามรอบเมื่อกี้ โอเคนะครับวันนี้หมายเขาแดง ไม่แห้วนะครับก็ได้เห็นอาการทุ่นมาดูบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆป่าปาล์มนะครับอยู่ติดกับบ่อดิน บรรยากาศสุดยอดมากนะครับช่วงนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงสี่สิบห้าได้ โอเคนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมมาถึง ช่วงสุดท้ายนะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ได้บ้างนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย